สวัสดีครับวันนี้ก็หิ้วของเล่นกันมาใหม่กับอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมกับเครื่องบินรบ Zero นะครับในระดับตำนานเรามาดูนะครับว่าขนาดกล่องขนาดไหนนะครับ อ่าเป็นโมเก่านะครับผมขนาดหนึ่งต่อสามร้อยนะครับผม ย่อฟูจินะครับผม ยูจิอะยูจิออกเสียงผิดนะ อืมยูจินะอ่า นะครับย่องานเก่าเลยนะครับอ้าวแกะมาดูข้างในนะครับผมรายละเอียดโมนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผม แพ็คกล่องมาอย่างดีนะครับงานเก่าเลยนะครับผมถ้าใครเล่นโมนี่งานเก่าแกะมาก็จะเจอหน้ากล่องอย่างนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วเรามาดูนะครับ อืม การ packing นะครับการ packing ก็เหมือนของจริงเลยนะครับผม packing รายละเอียดนะครับผมอยู่ในถุง เรียบร้อยเลยนะครับอ่าเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับเดี๋ยวนี้ถุงจะไม่ค่อยได้ใส่แล้วครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนครับอ้าวเราก็มาดูรายละเอียดใบต่อนะครับผม decoy นะครับ นะครับผม decoy ยังใหม่ใสจิ้งอยู่เลยครับเก็บมาเกือบสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วครับ ก็ยังดูดีเลยนะครับ รูปทรงเอกลักษณ์นะครับก็ยังดูในกล่องยังดีเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ